สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็มาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนสาด อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหนะครับ
สวัสดีครับชื่อสมครับบรรนุศาสตร์ครับ ตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหานี่แหละครับ
จังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะ
ครับ
มื้อนี้เฮาจะมาเปิดจักโตครับผม
เปิดโคมแม่ลูกครับ
โคมแม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
062
062
909
909
6185
6185เนาะ
ครับ
เฮามาเริ่มแม่นี่เลยครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาไปก่อนครับพี่น้องเพื่อสนใจ ถ้าสนใจก็จังติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรเริ่มก่อนเลยครับแม่นี่เพิ่นมีชื่อบ่ครับ
แม่นี่ชื่อว่าแม่ใหญ่ครับ
แม่ใหญ่เนาะ
ครับ
แม่ใหญ่ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่นี่
133บวกครับ
133บวกครับพี่น้อง เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
สายพันธุ์บ้านๆนี่แหละครับ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะแต่ลำตัวหนาใหญ่ดีเนาะ
ครับ ครับ
ครับเนื้อหนังดีครับแม่นี่ สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
นี่แหละครับ
มีกับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
ก็พอคุ้มฝูงอยู่นี่แหละครับ
พ่อคุ้มฝูงเป็นสายพันธุ์
สาย
ของ
ของเบิ้มอยู่ครับเป็นลูกเบิ้ม
ตัวนี้เป็นลูกเบิ้มพันล้านเนาะ
ครับ
ครับ ในท้องเพิ่นก็สิเป็นหลานของ เบิ้มพันล้านเนาะ
ครับ
ลูกหลานเบิ้มพันล้านในท้องได้จักเดือนแล้วครับแม่นี่
ได้ประมาณ3 เดือนนะครับ
ได้3 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องแม่นี่ได้3 เดือนแล้วครับในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดครับ
เป็นท้องที่4ครับ
ท้องที่4เนาะ
ครับ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์ของแม่เพิ่นครับพี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์ด้านหน้าก่อนครับพี่น้อง โอ้ตาแต้มตาสวยครับตาคมดีครับพี่น้อง ก้มหัวลงจากบาทเนี่ยครับ โอ้นี่ครับเพิ่นมาลึงครับ ครับลูกครับเบิ่ง ด้านหน้าครับเป็นเขาขั้นซ้อน ครับพี่น้องเขาขั้นซ้อนน้อยๆครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับแม่นี่เล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผมมี
ครับเบิ่งอ่างใหญ่ดีครับพี่น้อง ครับเบิ่งครับ ครับนี่เป็นลูก ตัวนี้เป็นตัวผู้เป็นลูกเบิ่มพันล้านเดี๋ยวคอยชมพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับพี่น้องชมแม่ พันธุ์ตัวนี้ก่อนครับพี่น้องครับเบิ่งโอ้หัวโหนกหัวโน้นดีครับพี่น้อง แม่ตัวนี้ เพิ่นมีลูกตัวผู้ตัวหนึงเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งบักพร้าวก็ดีครับลำตัวหนาใหญ่ดีครับพี่น้องมีขวัญตกสวงครับพี่น้อง ขวัญ ตกสวงครับมีขวัญ ครับครับมาเบิ่งอัตลักษณ์ของแม่ เพิ่นก่อนครับพี่น้องเอาหมุนจะบาดเบิ่งทั้งท้ายนะครับ ครับมีหลายตัวให้เบิ่งให้ชมครับพี่น้อง โอ้อ่างใหญ่ดีครับพี่น้องแม่นี่ เอาหมุนเบิ่งบันท้ายเพิ่น ครับโอ้อยากแพงท้ายนะครับพี่น้อง ครับเอาหมุนมาอีกครับหมุนมาให้เพื่อพี่น้องเขาเบิ่งท้าย ชัดๆเพื่อตัดสินใจอยากได้ ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก เพิ่นส่งลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ ส่งลูกดีครับพี่น้องเอาเดี๋ยว เบิ่งท้ายเอาหมุนมาพี่เลยครับ หมุนมา ครับ ครับเอาหยุด ครับโอ้ท้ายเงาหางไงครับพี่น้อง เงาหางไง นมซีเต้าครับพี่น้อง ครับแม่นี่ ครับมาเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องโอ้ลูกเพิ่นตัวบักใหญ่ครับ เป็นลูกตัวผู้เนาะ เป็นลูกตัวผู้ครับโอ้เพิ่นมาอยู่น้ำแม่นางน้อยหลายตัวครับพี่น้องนี่ เป็นลูกตัวผู้นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
ไป นี่ครับหลานเบิ่มแล้วครับ
อ๋อนี่ลูกนี่ก็เป็นหลานเบิ่มเนาะ หลานเบิ่มครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับควายผู้น้อยตัวนี้
ได้ประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละครับ
7-8 เดือนแล้วครับพี่น้องโอ้ครับงามครับ งามครับลูกหลานเบิ่มครับนี่ครับ ครับเบิ่งคอยเบิ่งเอาครับพี่น้องเพิ่นอยากฮ้อน <laughs> ตื่นกล้องเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้อง ครับเบิ่ง ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเฮาได้รับชม เพื่อสนใจครับลูกหลานเบิ่มครับพี่น้อง อันนี้เป็นลูกเบิ่มครับ ครับเบิ่งโอ้ลำตัวใหญ่หนาดีครับ เพิ่นเป็นลูกที่ใดแล้วครับลูก ควายผู้น้อยตัวนี้
ตัวน้อยตัวนี้ ตัวลูกมันตัวลูกตัวนี้บ่ครับ
ตัวลูกน้อยครับตัวลูกน้อยตัวนี้แหละลูกตัวนี้แหละ
ลูกตัวนี้เป็นลูกที่3ครับ
ลูกที่สามเนาะสี่ในท้องเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งแม่เพิ่นดีครับพี่น้องงกมาเบิ่งแม่เพิ่น เล็บสวยเล็บดีครับพี่น้องเล็บงามอยู่ครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำตัว ใหญ่หนาดีอยู่ครับพี่น้อง หลังตรงครับพี่น้องครับ คอใหญ่ข้อหนาดีครับ แต่หูดีอยู่ครับแต่ว่ามื้อนี้อยากแพงถ่ายจักน้อยเพราะว่าบ่ใครได้ถ่ายเพราะว่าตื่นกล้องในจักน้อยครับพี่น้อง หัวกับหัวโหนกหัวโน้นดีหลัง สวยครับเอาหมุนมาพี่จักบาทนะครับ หมุนว่า ท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเขา ได้เบิ่งได้ชมครับ ครับนี่ครับ ครับโอ้สวยดีครับ ครับ เบิ่งท่าทางดีโคมแม่ลูก เปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้13ครับ
13 130,000 บาทเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้แม่นบ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
062
062
909
909
6185
6185ครับพี่น้องก็มาเบิ่งน้ำ
คือสมครับ
ชื่อสมเนาะ
ครับ
ครับกลับมาเบิ่งน้ำพี่สมครับพี่น้องกลับมาชมอยากเน้นตัวจริงก็อยากมาเบิ่งมาชมเอาครับอยู่ตัวจริงอยู่ ติดถนนใหญ่เนาะ
ครับ
อยู่บ้านโนนสาดก็โทรหามาเบิ่ง
ทางออกโนนประหวานครับ
ทางออกโนนป่าหวานมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องเพื่อสนใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับโอ้ทรงลูกดีอยู่ครับพี่น้องเป็นลูกตัวผู้ครับนี่ครับ เป็นลูกตัวผู้ งามครับเพิ่นบ่อยากใกล้แม่ครับนี่ครับโอ้งามครับพี่น้อง ครับลูกตัวผู้ สวยครับเป็นลูกหลานเบิ่มครับพี่น้องนี่ ครับนี่ ลูกหลานเบิ่ม นะครับนี่ครับ <laughs> เพิ่นจะเอา เดี๋ยวจะแล่น ไปหาแม่ครับพี่น้อง ทายจนในพี่น้องเขาได้เบิ่ง ครับพี่น้องนี่ครับโอ้สูงจนที่ท่วมแม่ครับพี่น้อง ลูกหลานเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง ครับเบิ่ง ครับเอา มาเบิ่งพ่อพันธุ์เพิ่นครับพี่น้อง ครับตัวต่อไปเลยครับมาชมพ่อพันธุ์เพิ่นนะครับ มาชมพ่อพันธุ์ตัวนี้ก่อนครับ จับเข้าเลยชมพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นี่ เพิ่นเป็นสายใดครับนี่
สายเบิ่มล่ะครับ
สายเบิ่มมีใบมีเอกสารเนาะ
ครับ
ครับเอาไหมพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ มีใบครับพี่น้อง ลูกตัวน้อยๆเห็นก็เป็น ลูกหลานเบิ่มครับนี่ครับ อันนี้เพิ่นก็ เป็นมีเบิ่มมีใบเอกสาร ครับพี่น้อง นี่ครับเสียเบิ่มพันล้านครับควายผู้ตัวนี้นะครับพี่น้องพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้าน ในท้องแม่นั่นก็เป็น ลูกหลานเบิ่มพันล้านครับ ครับเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
ได้2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าเนาะ
ครับ
ครับ2 ปีกว่าครับพี่น้องโอ้ลูกเบิ่มพันล้านครับ ความสูงเพิ่นสิอยู่เท่าใดครับนี่พ่อพันธุ์ตัวนี้
ประมาณ135บวกนี่แหละครับ
135บวกเนาะเพิ่นสิสูงไปหน้าอีกเนาะครับเนาะ
แต่ว่า
แต่เฮาเลี้ยงบ่ได้กินหัวอาหารมันบ่ครับ
บ่เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติครับพี่น้องเอามาเบิ่งบั้นท้ายเพิ่นนะครับหมุนเบิ่งบั้นท้าย ครับ มีขวัญครับพี่น้อง ขวัญครับโอ้ท้ายดีครับเงาหางใหญ่ไข่เสมอครับ เพิ่น ผสมได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ได้หลายตัวแล้วครับ ได้
อ๋อเด้อ
5-6 ตัวแล้วครับลูก
โอ้เพิ่นขึ้นแต่น้อยบ่ครับนี่
ครับ
เพิ่นผสมแต่ อายุ2 ปีกว่าได้หลายตัวแล้วติ
มัน
ได้2 ตัวแล้วเนาะ
ครับมันปล่อยอยู่น้ำกันมันก็ขึ้น
2-3 ตัว มันก็ขึ้น
<laughs> ครับ
กับผสมเลยเนาะ
ครับ
ครับโอ้ครับท่าทางดีครับยืนสวย ครับลูกเบิ้มพันล้านครับ ตัวนี้เขาไม่ได้เปิดราคาบ่ครับ
บ่ทันได้เปิดครับ
ยังบ่ทันได้เปิดเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจจังโทรถาม
จันโท
จงโทรถามคุยเบิ่งครับพี่น้องถ้าสนใจลูก เบิ้มพันล้านครับพี่น้อง ครับลูกเพิ่นตัวน้อยเห็นก็เป็นลูก ตัวนี้ครับพี่น้องลูกเบิ้มพันล้านเนาะ ครับลูกตัวน้อยตัวผู้น้อยครับ โอ้ข้อใหญ่ข้อหนาครับพี่น้อง เล็บใหญ่ขาใหญ่ครับ เล็บสวย ยืนดีครับพี่น้อง เบื้องหน้าด้านหน้าครับ เขาขั้นซ้อนใหญ่ครับพี่น้องหัวโหนกหัวโนนดีตาสวยครับ มีตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้องเออบักเผาก็ดีครับ โอ้ครับหน้าสวยหน้างามครับ หูเนาะพ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะ หูครับลูกเบิ้มพันล้านครับ ก็ชมกันเพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ